ครับวันนี้วันที่ 27 ครับผม โอ้อาจารย์จ่อย แชแนลครับผม อันนี้อยู่กับทีมงานออนทัวร์ 2ครับ อาจารย์สัน แชแนล <laughs> เอาเบิ่งทีมงานกำลังติด อุปกรณ์ครับติดฉาก นี่ครับ ทีมงาน ออนทัวร์ 2ครับ กำลังติดฉากครับ บรรยากาศครับผม
เอา
บรรยากาศที่ฉากครับฉากเป็นเวทีของ แพรวพราวแสงทองครับ
บอลพ่อเลยดิบอลพ่อ
คนที่คนบ่พ่อคนบ่พ่อ <laughs> นี่ครับ เมื่อคืนนี้ได้แต่เวทีมื้อนี้เครื่องเสียงฉากลงแล้วครับนี่ไฟกำลังลงครับ ใกล้จะแล้วครับผม เรามีนัดกันบ่าย 3 โมงครับ 15 นาฬิกา นี่ครับมี อุปกรณ์แก้ง่วงครับ นี่อาจารย์รดี อาจารย์รดีทักทายแฟนคลับ FC เสียงวิหกหน่อย เจ้า อันมักกระเทยบ่
โดยเฉพาะที่หัวผมครับ
บ่ เจ้าเฮ็ดหยังไงเด้อจ้องไว้ซินี่
จ้องไว้ครับ
โอ้ยามันหลุดโอ้มันสิหลุดได้ข่อยเนาะอู้ฉากครับฉากของแพ้วพราวครับอู้ แก้วเลยครับ นี่ไฟบีมครับบีมจักตัวเจ้าตัวบ่ นี่ครับของ แสงทองฟินแลนด์มี ฉากไฟแสงสีนี่ครับ นี่จะเป็นฉากของแพรวพราวครับผม ฉากไฟแสงสีของแพรวพราวครับ เครื่องเสียงแพรวพราวครับ <coughs> นี่ ลงตู้ฝั่งหนึ่งแล้วครับยังอีกฝั่งหนึ่งครับ เอาเฮ็ดไอ้เฮ็ดอู้ดิ โอ้ข่อยถ่ายมาได้พอหาที่อยู่ข่อยถ่ายก่อน เจ้ามีแห้งก่อนเจ้ามีแห้งก่อน เออลากได้ดอกเจ้านั่น
เอาหน้าที่ตาลากมันยัง
พี่ มีแต่ผู้ใหญ่ๆนะครับลงตู้ผมลงซอยเพิ่นครับ ยังอีกฝั่งหนึ่งครับ
ไปเอาตีนภาษาอังกฤษมาหา
โอ้ปีนลงก่อน เดี๋ยว โอ้ นี่อาจารย์แม็กครับผม อาจารย์แม็ก นี่อาจารย์ต้านี่อาจารย์บอล
ลงยังไงครับลงสามคนก็พอ
ลงสามคนโอ้ตะกี้ข่อยแห้งลงผู้เดียวหนึ่ง บ่คนได้ลงมาซื่อบ่แม่นตู้เด้ ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดซอยอ้ายสัก2-3 นาทีเช้าเมื่อยก็ค่อย พอมาเฮ็ดรถข่อยก็ หลงลืมเมื่อย <laughs> ปวดครับโอ้ แห้งหลายครับผู้หน่อยหนึงโอ้แน่นอนแน่นอน
นี่แห้ง
ครับ การไฟ ไฟอัน ไฟก็ติดข้างนี้นะครับ นี่รถของ อย่างของวงครับรถไฟกับฉากครับ นี่ลงเสร็จแล้ว ฝั่งหนึ่งครับ นี่จะเป็นเมเจอร์ครับผม ยังค้าง8ใบครับผม นี่จะเป็นตู้กิฟ รุ่นเทิร์นโปร18ใบครับหน่วยนี่ครับ18ใบเหลือกินนะครับผม สุดยอดดีเอาติดไปไอ้ติดไปติดไปติดไฟไฟโอ้ นี่คุณพ่อเอา คุณพ่อนี่ เรา เฮ็ดมาตั้งแต่ โดนแล้วครับนี่ เป็น10เป็น20ปีแล้วครับอยู่กับเครื่องเสียง นี่ๆขึ้นไปเล่นหนังขึ้นไปเล่นหนังลงมาลงมาแล้วไปจกตู้พันด้วย อาจารย์แพ้จะขึ้นไปยังไง
อยากได้ตู้เพิ่นเนี่ย
เฮ้ย คือบ่เปิดดากก่อนไอ้เปิดดากกันแม่ นี่ครับเพิ่นกำลังสิเอา ไฟกับฉากลงครับ ฉากลงครับ นี่รถของวงครับผมรถแกไฟแกฉาก นี่ ขนมาขนรถไปขึ้น ครับกำลังสิเอาลงมาไว้ครับบานสิไปแก้ชุด นี่อาจารย์หนึ่งกำลังเปิดประตู แหมมาครบทีมเหมือนเดิมครับผมจัดเจม
ทีมงานนอนน้อยครับผม
ทีมงานบ่นอนรับบ่รับบ่นอนครับ
นอนอยู่นี่แต่มันคือ
อาจารย์แพ้ครับผมมือไฟครับผม
ไปลักกินกาแฟจะต้องสองหัว
โอ้ยกินรถ บ่แพง บ่แพงดอกกาแฟ แก้วละ20 บาท ครับ นี่ครับ คืนนี้ แสบดากกันแน่นอน ดูอาจารย์สันครับผม อาจารย์สันครับ มีด้วยนี่ครับ ถ้วยของ แสงทองฟินแลนด์ครับผม จากไฟแสงสีเป็นของ แพรวพราวแสงทองครับ เป็นตัวสองเลยครับ กำลัง ยับรถ ทีมงานคอนวอยครับ เป็นกำลังใจนะครับเด้อ ผมก็มาช่วยทีมงานครับ ลงตู้ช่วย ไอ้ ลงตู้มีแต่ผู้สันใหญ่ๆ ไอ้ นี่ครับ มาดู การลงตู้ของ ทีมงานครับ นี่ ให้ถ่ายเด้อ อ้ายเด้อ เดี๋ยวจะจับไว้เด้อ นี่ครับ โอ้ อาจารย์จ๋าเก่งเลย นี่ ผู้น้อยครับ เก่งครับผม
ยก เอาสิล่ะ เอา ยกปากดีเหี้ย เอา
นี่ โอ้ สุดยอดดี ทีมงานเฮา
ลูกน้ำไง
เฮ้ย พี่ทาง เฮ้ย พี่ทาง พี่ทาง ถือแม่งยังไง
นี่ครับ
ไอ้ มึงเอาทางนี้ออกไป ทางพุ่น เอาลอง
ทีมงานเฮา ทีมงานวัยรุ่น นี่คุณพ่อหัวหน้าทีม ทีมงานวัยรุ่น ครับ <laughs> วัยรุ่นกูเว้ย
ขนาดเด็กแค่นี้
ตะกี้เราก็เคยวัยรุ่นครับ นี่อาจารย์สัน อาจารย์สัน
ครับผม
สันจาแชแนลครับผม แสบดากได้แล้วมื้อแรก นี่
ใช่ไหม
ซาวแสบดาก จวบ จวบ ทั้งแสบดาก ทั้งจวบ ทั้งเสียงจวดแรก เอาไปขออ้าย จักเพิ่นเด่น เพิ่นขอเพิ่นจัก ทีมงานเราครับ ทีมงานหยังตั้งชื่อบ่หลับบ่นอน
ทีมงานประสาทแดก
ว้าย ไอ้ลูกไอ้บ่แดกประสาทแดก นี่ครับ เวทีซักลอกครับผม นี่ ต่อทีละสี่ใบ ซักขึ้นทีละสี่ใบครับผม ตู้เมเจอร์ ซักอย่างเดียวครับ นั่งพอดีพัก 10 นาทีครับผม ต่อทีละสี่ใบแล้วก็ชักขึ้นครับ ต่อกันครับ นี่เสือข้างละแปดใบครับ 11 18 ใบครับ ครับที่ละ ลงตู้แล้วครับ โอเคครับ หนึ่งคัน คันนี้มีแต่เครื่องเสียง มีแต่ตู้ลำโพง มีแต่อันนี้ครับ ตู้คันหนึ่งครับ ลำโพง มอนิเตอร์ครับ เครื่องเสียงคัน เวทีคันหนึ่ง ไฟคันหนึ่ง เครื่องปั่นครับ สามคัน สามคันครับ จะมีรถจอยคันหนึ่งครับ รถคันหนึ่ง แพรวพราวแสงทอง โอ้ คือชักไอ้ ชัก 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 บึดจับบึด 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 โอ้ บึดจับบึด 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 โอ้ โอ้ เฮ็ดดีเด้ เดี๋ยวซื้อเอ็มร้อยสู่กิน ฮึด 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 โอ้ ในการไหม นี่ครับ ทีมงานเรา ติดตั้งไฟครับ ไฟแสงสี ตัวสองโดยอาจารย์ จวบแน่นอนแรก ทีมงานอาจารย์เจียครับ
โอ้ เมื่อยละ
ไฟ เอ้า เมื่อยบ่อ้าย เมื่อยบ่ ครับ นี่อีกสี่ใบครับผม สี่ใบจับครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศช่วงสายๆ ครับ ตั้งเครื่องเสียง คืนนี้พบกับหมอลำเสียงวิหคครับ เต็มวงครับ มินิเต็มวง มินิเต็มวงก็หมายถึงว่าเวทีน้อย ถ้านักดนตรีเต็มวง นักร้องศิลปินเต็มวง โชว์วงเต็มวงครับผม ก็เลยเอิ้นว่าเต็มวง อาจสิบ่ใหญ่ส่ำเวทีของเพิ่นเองนะครับ เป็นเวทีของแพรวพราว ไฟแสงสี เอาอ้าย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์จ่อย แชแนลผมเด้อ คลิปให้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวช่วงแลงๆ ถ่ายเบิ่งครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ